น้ำหม้อพักมันไปไหนวะ มันหายไปไหนวะเฮ้ย สัตว์เอ้ย เดี๋ยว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 ผมเติมน้ำหม้อพักก่อนมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งน้ำหม้อพักหายเนี่ยน้ำเปล่าขวดฮะ เราได้น้ำมาแล้วเดี๋ยวเราไปเติมน้ำหม้อพักก่อนมันจะต้องมีอะไรสักอย่างทุกคนเชื่อผม
Okay.
มันเพิ่งเป็นวันนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราลองเติมไว้แค่นี้ก่อนนะ ดูที่ว่ามันจะหายอีกหรือไม่ จริงๆมันอยู่มันอยู่ประมาณนี้ มันมีอยู่ก่อนผมออกมาจากบ้านผมดูแล้วแหละนะแล้วอันนี้มันหายไปเยอะเกิน นะครับเดี๋ยวผมดูที่ว่ามันจะหายอีกหรือไม่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูน้ำหม้อพักกันว่ามันจะหายหรือเปล่า ไปกันต่อ
Okay.
หายไปแล้วเว้ย เฮ้ยมันหายไปแล้วทุกคนนี่มันเหลือเท่านี้แล้ว ไอ้เหี้ยน้ำกูไปไหนอะไอ้สัตว์ เหี้ยเอ้ย เฮ้ยน้ำแม่งหายไปไหนวะ ไอ้เหี้ยแล้วมึนแล้วกูงานเข้ากูแล้ว สัตว์เอ้ยไม่ใช่น้ำแม่งเข้าไปในเครื่องงานเข้ากูอีกนะเนี่ย สัตว์เอ้ย อ่ากูว่าแล้ว น้ำเข้าเครื่องกูว่าแล้วไอ้สัตว์ใช่เลยใช่เลยกูเห็นแล้วแวบๆเดี๋ยวไปจอดดู กูว่าแล้วว่าน้ำเข้าเครื่องนี่ไอ้สัตว์กูว่าแล้วน้ำหายไปไหนไอ้แม่ย้อย เรียบร้อย ของแท้
Okay.
นี่ฮะมันดันออกเห็นไหมเต็มเลย นี่ฮะพอน้ำเข้าเครื่องแล้วความร้อนมันออกมันดัน ทุกคนเห็นไหม นี่เรียบร้อยของแท้ยามาฮ่า นะฮะอาการแบบนี้ซีลปั๊มน้ำไปแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำที่มันหายไปจากหม้อพักกัน มันไปมันไปเข้าตรงซีลตัวเนี้ย เออก็เรียกว่าซีลปั๊มน้ำเสื่อมมาแหละ นะฮะก็เรียบร้อยงานเข้ากู
Okay.
<laughs> เหี้ย นะฮะ อืมประมาณนี้เลยเยิ้มหมดเลย เยิ้มนะครับเนี่ยมันจะออกรูระบายไหนว่ารูระบายมันอยู่ไหนวะนี่ ไม่รู้กล้องเห็นไหม รูระบายมันอยู่ข้างบนอะนั่นนั่นอยู่บนสเตอร์เอ่อบนโซ่สเตอร์อะ มันจะ เอ่อรูระบายตัวนี้มันเอาไว้ระบายตอนที่ว่าเราเติมน้ำมันเครื่องเกินเกิน limit มันเกินขีดจำกัดมันมันจะดันออก นะครับเพราะรูระบายตัวนี้ห้ามตันด้วยนะครับเราเราเราต้องดูนี่ครับอันนี้คือไม่ตัน <laughs> ถ้าไม่ตันก็ไอ้เหี้ยอย่างที่เห็นเลย สัตว์เยอะหมดนะฮะก็ประมาณนี้ อืมเรียบร้อยไป นะฮะ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะแต่ขับได้นะฮะไม่ต้องกลัว เพราะว่ามันยังมีน้ำมันเครื่องอยู่ก็เราก็ไม่ต้องขับแบบความเร็วอะ แล้วงานก็เข้ากูกูว่าแล้วไอ้สัตว์ ของแท้ยามาฮ่า อันนี้คือแม่งปัญหาหลักๆของเจ้ายามาฮ่า Tzr เลยนะเว้ย Tzr วี อาร์ ที แซด เอ็ม คือน้ำเข้าเครื่องแบบเนี้ย เหี้ยเอ้ย ก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนไปนะพี่น้องทุกคน และแล้วเราก็เจอสาเหตุนะ อันนี้คือผมบอกเลยนะเว้ย แม่งถ้าถ้าเนี่ยคือคือคือข้อดีของน้ำหม้อพักอ่ะคือแม่งถ้าน้ำหม้อพักหายเมื่อไหร่อ่ะเรารู้เลยว่าน้ำมันไปไหน เราจะหาสาเหตุง่ายว่าน้ำมันหายไปไหนแล้วเราจะดูออกว่าน้ำหายนะฮะ เราจะดูเราจะดูออกว่าถ้าน้ำหายนะแต่ว่านั่นแหละถ้าเราแบบไม่มีน้ำหม้อพักเรา มันจะรู้ลำบาก เวลาน้ำเข้าเครื่องหรือว่าเออความร้อนผิดปกติถ้าเกความร้อนใช้ไม่ได้ก็หนักเข้าไปอีก งานเข้างานเข้าไอ้สัตว์เสียตังค์อีกแล้วกูไอ้แม่ย้อย สัตว์เอ้ย ไอ้เชี่ยดีนะแม่งไม่มีปัญหาตอนขึ้นเชียงใหม่นี่งานเข้ากูเลยนะ แม่งถ้าไม่มีปัญหาตอนขึ้นเชียงใหม่นี่งานงอกกูเลยไอ้เหี้ย ถ้าเติมน้ำหม้อพักอะถ้ามีหม้อพักสังเกตน้ำหม้อพักไว้ด้วยทุกคน นะเอาก็มาเป็นแนวทางด้วยนะเออผมเอามาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกคนนะนะใครที่ขับสองจังหวะอยู่นะ วิธีสังเกตนะวิธีสังเกต น้ำหม้อพักเวลามันหายอะไรประมาณเนี้ย และแล้วงานก็เข้ากูและแล้วงานก็เข้ากู สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยก้าวเท้าไหนออกจากบ้านวะกู ตัดซบ ว้าวสาวๆเป็นไงล่ะทุกคนเอ้ยสาววัดลุงสวยๆไปแหละ ให้ไฟเขียวเว้ย ว้าว เป็นไงสวยๆเป็นบอกแล้วสาววัดลุงไงน้อง <laughs> เมียเขางั้นแหละ เมียเขาทั้งนั้น